ดูพอฉันจับปิงปองเสร็จจาก1,000 คนเหลือ800ไปไหนก่อนแม่ กลับมาก่อนงวดนี้ฉันมั่นใจเลขไอ้นี่มากเลยนะ เลขฝันฉันอะ มั่นใจอีกแล้ว มั่นใจอีกแล้วผีหลอกปะ เอา ทุกคนรอเจแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ รอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะทุกคนค่ะปิงปองปู่184 18 14 84แป๊บหนึ่งนะ ทุกคนแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งรีบร้อน รอก่อนได้ไหมแป๊บหนึ่งทุกคน เจอันนี้แป๊บหนึ่ง เจ๊ปักหมุดให้ก่อนตีเลขไว้ตะกี้นี้ ตีเลขให้แล้ว184 180 7 784 780เพิ่งมาค่ะเพิ่งมาก็คือทันแม่เพราะเดี๋ยวเจ๊จะให้เลขฝันเพราะเจ๊งวดไม่รู้นะทุกคนแต่งวดเนี้ยเจ๊ขอบอกเลยเจ๊อยากให้ทุกคนได้จับเงินหมื่นเงินแสนกันทั่วหน้าแล้วเจ๊ก็ซื้อเลขเนี้ยที่กองฉลากพาร์ทเยอะมากทุกคนเพราะว่า ชอบมากเลขฝันน่ะชอบมากเลยอ่ะไม่รู้ว่าผีจะหลอกอีกไหมถ้าผีหลอกอีกก็คือ ยังไงดีอ่ะทุกคนถ้าผีกล้าหลอกอีกก็คือ ต้องแช่งหรอปะ จะมาหลอกฉันอีกไม่ได้นะ ไม่ไปไหนค่ะอยู่กับเจใครไปก็เชิญ และเธอจะต้องเสียใจด้วยการมาวิ่งหาเลขคำนวณฉัน เลขคำนวณฉันที่ฉันคำนวณคือปังมาก แป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งนะ ปักหมุดแป๊บแม่ ใจเย็นๆใจร่มๆ รอรอค่ะยิ่งดึกยิ่งปังเจ๊ขอถามหน่อยได้ไหมเลขปู่พี่ชอบไหมส่วนตัวเจ๊คิดว่า เลขปู่สวยนะ184ใช่ไหม184เจ๊คิดว่าสวยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า ทุกคน เพราะว่า เพราะว่า หลายรอบละ เพราะว่ารัฐบาลไทยอ่ะออกตรงกับวันพระอีกแล้วอ่ะทุกคนเจว่าน่าจะมี8แล้วก็มี0และเจคิดว่าปิงปองปู่อ่ะตัวกันก็คือสวยเลย ตัวกันคือสวยเลยทุกคนเจจะปักหมุดไว้ให้ทุกคนนะ ทุกผีอย่าหลอกเลยถ้าหลอกเธอจะไม่ได้บุญนะแต่ถ้าเธอไม่หลอกฉันเธอจะได้บุญเพราะว่าฉันจะทำบุญให้ จริงไหมทุกคน ถ้าไม่หลอกเนี่ยคือได้บุญเยอะเลยนะเพราะว่าคนเนี่ยดู900คนแล้วถ้าผีไม่หลอกแล้วเขาถูกกันเนี่ยคนละหมื่นสองหมื่นน่ะ ทุกคนฟังนะถ้าผีไม่หลอกอะ แล้วแบบคนดูเจ๊เนี่ย เยอะหลายพันแล้วถ้าเขาถูกกันเนี่ยเขาร่วมกันทำบุญให้เนี่ยเธอคิดดูดิเธอจะได้บุญแค่ไหน แต่เลขเนี่ยเจ๊ซื้อแล้วนะทุกคนรีบซื้อเลยนะใครเห็นที่เจ๊ปักหมุดไว้ให้แล้วที่เจ๊ตีเลขให้แล้วอ่ะ1 184 180 784 780ที่เจ๊ตีเลขไว้ให้แล้วใครเห็นแล้วกดไลค์ให้เจ๊หน่อยเจ๊จะไปเลขฝันแล้วค่ะ เร็วทุกคน184สวยเนาะฉันยังว่าสวยฉันไปซื้อเดี๋ยวฉันไปซื้อเดี๋ยวจบไลฟ์สดฉันจะไปซื้ออย่าเพิ่งอั้นนะ จิ้มไปแล้วค่ะเฮ้ยเธออั้นหรือยังอ่ะ184อ่ะอั้นหรือยัง อั้นหรือยังอ่ะ อย่าเพิ่งอั้นรอฉันไปก่อนรอฉันยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะทุกคนมันอั้นหรือยังอ่ะเลขเนี้ย ทุกคนใครเห็นที่เจ๊ปักหมุดกดไลค์ให้หน่อยเจ๊จะได้รู้ทุกคนเห็นเนี่ยเจ๊ปักหมุดไว้ให้ก็คือปักหมุดเลขที่เจ๊ตีไว้ให้แล้วนะคะปกติถ้าเจ๊จับที่วัดเนี่ยเจ๊จะ ถ่ายรูปปิงปองแล้วก็จะตีเลขไว้ให้ตรงหัวมุมแต่อันเนี้ยเจ๊จับในไลฟ์สดแบบสดๆเลยไม่มีการแบบเตรียมเติมอะไรก็คือตีเลขให้แล้วก็ตรงนี้ให้เลยทุกคน18ถ้างวดนี้ถ้าเธอคิดเธอฟังฉันนะถ้าเธอคิดว่างวดเนี้ยจะมีเลข0เธอซื้อตัวปิงปองปู่ตัวกันไว้ได้เลยถ้าฉันจับได้184ถ้าเธอคิดว่า0มาแน่เธอซื้อ180เลยจ้ะ780เลยจ้ะ130เลยจ้ะ ถ้าเธอคิดว่างวดนี้จะมี0ตัวกันปิงปองปู่อ่ะ180 780 130และ730ถ้าเธอคิดว่ามี0เธอซื้อ ตัวกันปิงปองปู่ได้เลย180 780 130 370 730เนี่ยเมื่อ3วันที่แล้วอ่ะเจ๊ก็ฝันเห็นเลขตัวเดิมคือเลขเนี่ย เจ๊ฝันเห็นเลขตัวเดิมคือเลขเนี่ยทุกคนก็คือเห็นเลข04เจ๊ก็ยังฝันอยู่ทุกคนเลขฝันนะทุกคนแคปนะ เจ๊จะให้แคปเลขฝันทุกคนเตรียมแคปเลย ทุกคนเตรียมแคปค่ะ ใครแคปแล้วกดแคปใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วให้หน่อยค่ะ เจ๊ฝันว่า เจ๊ไม่ฝันว่าเจ๊ฝันเห็นเลขว่าเลขมันออก028แล้วข้างล่างอ่ะ04แล้วซึ่ง04อ่ะคือวันเกิดเจ๊เจ๊เกิดวันที่4ก็คือ04ข้างบนน่ะ แต่เจ๊ชอบมากเลยนะเธอฉันกล้าสาบานเลยว่างวดเนี่ยฉันเล่น28กับ04เยอะมาก ใครที่จำได้วันนั้นที่เจ๊มาเล่าในลาวพัฒนา จะมีลูกเพจเจ๊ที่จำได้เลยว่าเจ๊อ่ะมาเล่าในลาวพัฒนาว่าเจ๊อ่ะฝันว่าหวยอ่ะ ว่าฝันเห็นเลขว่าเลขอ่ะ เป็นเลข028กับ04และทีเนี้ยวันจันทร์อ่ะ ไอ้วันเกิดเจ๊อ่ะฮานอยออก028เธอแล้วฉันไม่ได้ซื้อเพราะฉันคิดว่าแบบผีมาฝันหลอกฉันอีกแล้วมาหลอกฉันอีกแล้วสรุปออกฮานอยจริงๆแล้วเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ3วันที่แล้วเนี่ยเจ๊ฝันเห็นเลขตัวเดิมอ่ะคือ04เธอคือเป็นวันเกิดฉันเองฉันเกิดวันที่4ปกติฉันซื้อ04ทุกปี ใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วค่ะ ฉันซื้อเยอะมากนะ28กับ04อ่ะซื้อเยอะมากทุกคน ทุกคนแคป ลาวพัดออก02แล้วทุกคนระวังด้วยนะ รัฐบาลไทยงวดนี้อาจจะมาเลขเดิมแต่สลับตำแหน่งอาจจะมา งวดที่แล้วออกอะไร805งวดเนี้ยระวังละรัฐบาลไทยอ่ะอาจจะ มาเลขเดิมแต่แค่ผิดตำแหน่งเธอระวังไว้เลยจริงๆ ทุกคนระวังไว้นะรัฐบาลไทยงวดเนี้ยอาจจะมาเลขเดิมแต่สลับตำแหน่ง ฉันเตือนแล้วนะระวังไว้เลย งวดที่แล้วออก805ระวังงวดเนี้ย058จริงๆระวังได้เลยทุกคน ระวังมีเซอร์ไพรส์เรื่องจริง แล้วฉันอะงวดเนี้ยซื้อเลขฝันเยอะมากก็คือถ้าหลอกอีกรอบนี้ก็คือเตรียมนะ ถ้าหลอกอีกรอบนี้ก็เตรียมเลยนะฉันสาบนะจริงๆ เพราะฝันสองครั้ง และเจซื้อเยอะมากคือ28กับ04ถ้าเปิดให้ดูได้อยากจะเปิดให้ดูเพราะว่าซื้อกองฉลากพลัส ซื้อเลข20ฉันซื้อ028หวยชุดอะในกองฉลากพลัสเยอะมากแล้วก็ซื้อ04กับ104เยอะมาก ทุกคนแคปหรือยัง เร็วจะไปรัฐบาลไทยเม็ดเดียวแล้วจะไปรัฐบาลไทยเม็ดเดียวแล้วทุกคนแคปหรือยังคะเลขฝัน ไม่เคยหวยชุด04ซื้อไว้ตรงกับเจ๊เลยพูดจริงๆนะ ฉันซื้อ04งวดเนี้ยเยอะมากเพราะว่าฉันอ่ะ พูดเรื่องจริงนะทุกคนเจ๊ไม่ได้โกหกอ่ะเนี่ยเจ๊สาบานได้เลยสาบานได้เลย เธอเอ้ย แล้วก็มีสิทธิ์ออกเลขเดิมนะแต่สลับตำแหน่งรัฐบาลไทยงวดเนี่ย มีสิทธิ์ออกเลขเดิมแต่สลับตำแหน่งนะทุกคน058เนี่ยอาจจะมีสิทธิ์นะเพราะว่าหวยออกวันพระอีกแล้ว เธอฉันสาบานได้เลยนะว่าฉันฝันจริงๆฝันเห็นเลขใครติดตามฉันจะรู้เลยอ่ะ ใครติดตามจะรู้ฉันเลยว่าฉันอ่ะเคยพูดเลขเนี้ยไปแล้ว1ครั้งแล้วทีเนี้ยฉันไม่เอะใจเมื่อ3วันที่แล้วฉันฝันอีก ทุกคนเตรียมแคปแล้วเตรียมไปนอนนะคะดึกแล้วเนาะ เตรียมแคปแล้วไปนอนนะคะทุกคนนะเตรียมแคปแล้วไปนอนนะคะ ทุกคนเตรียมนะใครแคปแล้วพิมพ์แคปแล้วนะคะทุกคนงวดนี้รัฐบาลไทยถ้าปังฝากร่วมบุญปู่ด้วยนะคะทุกคนขานะ งวดนี้ถ้ารัฐบาลไทยปังฝากร่วมบุญปู่ด้วย ทุกคนเจ๊ขอให้ปังนะงวดนี้นะคะ พอฉันพูดว่าฉันชอบเลขฝันน่ะ ฉันจะวูบเลยนะจริงๆตะกี้เนี่ยเหมือนมีคนจะแฝงร่างฉัน ฉันรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีใครอยากจะแฝงร่างฉัน เนี่ยขนหัวฉันรู้อีกแล้ว ทุกคนอย่าลืมนะ กลับหัว9 6เป็น9ด้วยชอบมากจะมี845เนี่ยเหงื่อออกเต็มตัวเลย845 815 451งวดนี้แหละมาแน่451เลขฝาโลงต้องมาได้แล้ว451 481และ486 489กับหัว9เป็น6ด้วย6เป็น9ด้วยชอบมากๆอีกตัวหนึ่งคือ104ทุกคน เลขคำนวณว่าเลขคำนวณตรงกับเลขปิงปอง ใช่ปิงปองจับได้184คำนวณได้481เนาะทุกคน ใช่ฉันจับปิงปองปู่ได้184แต่คำนวณได้481วันนี้แหละมึงเอ้ย งวดนี้แหละปัง ทุกคนแคปนะอย่าลืมไปกลับด้วยนะ ไปกลับด้วยนะทุกคนค่ะอย่าลืมกลับด้วยนะ อย่าลืมกลับ3อย่าลืมกลับเลข9กับเลข6ด้วยนะทุกคนเจให้486อย่าลืม489 465อย่าลืม495 861อย่าลืม891 651อย่าลืม951 8แล้วก็059อย่าลืม056ว่ะงวดนี้แม่งคำนวณได้451เว้ยทุกคน815ตรงใจเลย ทุกคนดูนะตัวอัดนะปังๆเลยนะตัวอัดที่เจให้อัดเลยนะ มีงวดนี้จะมี6ตัวที่เจชอบจะมีตัวที่เจชอบมากเลยก็คือ104นะคะแล้วก็ตัวข้างบนนั้น5หางก็คือ845ชอบมาก815ชอบมาก451ชอบมาก481ชอบมากและ486 489ชอบมากนะคะทุกคนใครแคปแล้วพิมพ์แคปเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วไปนอนนะ ชอบตัวไหนกันบ้างอ่ะทุกคนล้านคูณล้านงวดเนี้ยนะ ฉันขอจับถามปู่เลย ล้านคูณล้านปู่งวดนี้ ชอบมากงวดนี้104 104 0440 2882ชอบมาก เลขฝันนะชอบมาก ถ้าในใบนี้ที่ชอบมาก845 845 เจ๊จะรำให้ปู่อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะ เพราะว่ามือเย็นมากตอนเนี้ย ก่อนที่เจ๊จะจบไลฟ์เจ๊จะรำให้ปู่อีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนขาทุกคนวันนี้นะรัฐบาลไทยนะคะที่เจ๊ปล่อยไปนะเจ๊ชอบเลขฝันมากเลยทุกคนพูดเรื่องจริงชอบมากนี่คือเลขฝันของเจ๊นะคะทุกคนขาเนาะทุกคนคงได้ครบกันหมดแล้วนะคะส่วนอันนี้คือเลขคำนวณนะคะทุกคนนะอย่าลืมนะ เจ๊ชอบมากคือ845 815 451 481และ486 489ถ้าชอบมากๆอ่ะชอบ140จริงๆซื้อลอตเตอรี่เลขนี้เยอะมาก140ฉันซื้อลอตเตอรี่เลขนี้เยอะมากคือ140ฉันคำนวณออกมาจากอันนี้140คำนวณมาจากวันเกิดเจวันที่4คือ04แล้วอยู่ๆอ่ะเจชอบ140ก็เลยให้140ฉันชอบ ล้าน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 140ล้าน ชอบมากเนี่ยปักหมุดให้2หมุดเลย คือชอบมาก140แล้วก็0440ล้าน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  ชอบมาก ตัวนี้นะคะทุกคน โอเคนะทุกคนนะใครดูย้อนหลังฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจด้วยนะคะบัญชีร่วมบุญของเพจมีบัญชีนี้บัญชีเดียวทุกคนคงรู้แล้วเนาะเดี๋ยวก่อนหวยออกเจก็จะไปทำบุญด้วยนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงว่าจะทำอะไรนะคะโอเคนะทุกคนแคปเรียบร้อยทุกคนนะเจ๊ขอให้ทุกคนมีโชคกันทั่วหน้านะคะทุกคนค่ะ เจ๊ขออนุญาต เปิดเพลงให้ปู่